น้ำพุหาย นี่ วันนี้นะครับ พาน้ำพุนะครับ กับคุณแม่น้ำอ้อยนะครับ มา นี่มาเล่นน้ำนะครับ นู่นอย่างกว้างนะครับ สุดลูกหูลูกตาทีเดียวเลยนะครับ นี่น้ำพุกับคุณแม่ก็อยู่มุมนี้นะครับ <laughs> น้ำพุหาย น้ำพุลึกได้นั่นเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ น้ำพุยังอยู่ โอ้มุดมุดมุด เอ้า โอ้เย็นสบายทีเดียวเลย น้องควานและอิจฉาน้ำพุจังนะครับ ได้เล่นน้ำนะครับ น้องควานได้แต่นั่งมองนะครับ นี่น้ำเท้าเอวคุณแม่น้ำอ้อยนะครับ แต่มาดูน้ำพุนะครับ เกือบท่วมหัว โอ้ ดู เอากวาดกันที่นี่ เอากวาดกัน น้ำพุขึ้นมาเร็วเลิกเลิกน้ำพุเลิก เอา เอา มุดเห็นแต่ก้นเอาคุณแม่ น้ำพุมุดตาม เอา มุดตาม น้ำพุเล่นได้แต่ขอบๆนะครับ ไปลึกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจมนะครับ เดี๋ยวจม ดูตีน้ำใหญ่เลยคุณแม่ เอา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 อย่าไปลึกเดี๋ยวน้ำพุตามไป เอา เวลาเขาเล่นนะครับ เห็นแต่ว่าด้านบนเขานิ่งๆนะครับ ด้านล่างเขาไม่นิ่งเลยนะครับ เขาใช้เท้านะครับ ใช้เท้าเขี่ยนะครับ เขี่ยน้ำเขี่ยโคลนเขี่ยอะไรที่อยู่ใต้ๆนะครับ เขี่ยเขาออกแรงเขี่ยนะครับ แต่มาดูน้ำพุอ่ะนั่งแล้วคุณแม่ คุณแม่นั่งแล้ว น้ำพุขึ้น น้ำพุขึ้น เอาหายน้ำพุ เดี๋ยวแม่นอนทับได้น้ำพุ โอ้ยก้น ดูก้นเปียก เอาก้นเปียกเขาอะก้นเปื้อนตมนะครับ เขานั่งลง เอาไปนู่นอีกแล้วไหนไหนไหนหันหน้ามาดูเบิ้งคุณแม่ อ้อยจ๋าหันหน้ามาเบิ้งเร็ว เอาหน้าไปจุ่มโคลนมา เต็มงวงเลย ดู เอาน้ำพุ น้ำพุมาเล่นไกลๆแล้ว โอ้ดีใจใหญ่เลยนะครับ ตบน้ำตบงวม เอากินกิ่งไม้อีก เฮ้เฮ้นี่ วันนี้นะครับได้ปิดร้านเร็วนะครับ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาเมตตาน้องน้ำพุกับคุณแม่น้ำอ้อยนะครับ ปิดร้านเร็วนะครับ ก็เลยเราก็เลยแบ่งเวลานะครับ พาคุณแม่นะครับ มาพาน้ำพุกับคุณแม่นะครับ มารีแลกซ์ร่างกายนะครับ มาให้เขาพักผ่อนดู เอาเอา <laughs> ดีใจใหญ่เลยนะครับ ตัวน้ำพุมุดน้ำเอา <laughs> มุดน้ำเห็นแต่ก้น <laughs> โอ้ยน้ำพุเลิกแห้งได้นั่น เห็นแต่หน้า มันเป็นโคลนดินเหนียวนะครับ ตรงนี้ มันก็เลยเละๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไปเล่นตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นดินทรายมันตื้น มันจะเหมาะเล่นนะครับ แต่น้องควานไปถ่ายให้ไม่ได้นะครับ ตรงนั้นมันจะย้อนแสงนะครับ มืดมากๆ ก็เลยให้เขามาเล่นตรงนี้เอานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำพุมาเร็ว เดี๋ยวรอให้เขาเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ไกลมากอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เขาเข้ามาใกล้ๆก่อน <laughs> น้ำพุหันหน้ามาเมื่อกี้ลงไปแล้ว โอ้ตอนนี้ก็ถูก้น เอาก้นถูกับ ไอ้ ก้นถูกับตะลิง <laughs> คิดคำพูดตั้งนานนะครับ ก็คือน้องควานเป็นคนลาวนะครับ ภาษาถิ่นเขาพูดภาษาลาวกันทีนี้ เวลามาพูดในไลฟ์นะครับ ก็ต้องในไลฟ์ในคลิปนะครับ ก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยนะครับ น้องควานก็เลยต้องแบบ คิดคำพูดนิดนึงนะครับ <laughs> ตกตกตก น้ำพุเข้าไปอย่างนั้นถอยถอย ผู้ <laughs> เอา โอ้โหก้นเปื้อนไหมล่ะคุณแม่ เสียงคุณแม่ น้ำพุมาแล้ว ผู้ บ่มาเลยแบบนี้ น้ำพุไม่มาเลย เนี่ยครับมันเป็นโคลนมันเป็นเลนนะครับ อยู่ตรงนี้นี่ ก็เลยเขาไม่มาใกล้นะครับ ถ้าไปตรงนู้นมันไปได้นะครับ แต่มันย้อนแสง ก็เลยมันมืด <laughs> ก็เลยพามานะครับ พามาตรงนี้แทน ดู เท่าเอวคุณแม่ แต่เกือบท่วมน้ำพุนะครับ <laughs> โอ้ย ขุดเอาดิน ขุดเอาดิน น้ำพุหาย <laughs> น้ำพุอย่าลงไปลึก เอา แน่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  น้ำพุ แม่จะนอนทับนะ แม่เขาสินอนทับด้วยนะ ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ไม่เป็นไรนะครับ เขารักกันดีอยู่นะครับ สองเชือกเขา เฮ้มาแล้ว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  นี่เป่าน้ำ <laughs> เป่าน้ำกันเต็มเลย นี่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พาคุณแม่น้ำอ้อยกับน้ำพุนะครับ พามา รีแลกซ์ร่างกายนะครับ มาพักผ่อนนะครับ ทั้ง